สวัสดีค่ะทุกคน พี่มดช่อง mod mom wow นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Green Card Lottery โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับเลือก DV2024 นี้นะคะ ข้อมูลที่พี่มดนำมาแชร์ในวันนี้ พี่มดนำมาจากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ travel.state.gov นะคะ เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้ด้วยนะคะ คือ ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ หรือ DOS เขาได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ทาง สำหรับผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery ปี DV2024 นี้ คุณไม่ต้องสแกนเอกสารส่งให้กับทาง KCC นะคะ ไม่ต้องสแกนเอกสารส่งอีเมลให้กับทาง CC กับทาง KCC อีกต่อไปแล้วนะ ก็เป็นการลดขั้นตอนการทำงานของ KCC ออกไปนะคะ แล้วในการลดขั้นตอนการทำงานครั้งนี้ มันทำให้ทาง KCC เขามีเวลาที่จะมา schedule appointment หรือว่ามาจัดคิวนัดสัมภาษณ์ได้จำนวนมากขึ้นในช่วงต้นปี fiscal year นะคะ ซึ่งพี่มดขอเท้าความไปนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้มันจะมีโปรแกรมที่เขาเรียกว่ามันเป็น pilot program pilot program ในการลดขั้นตอนอการส่งเอกสารให้กับทาง KCC นี้ เริ่มตั้งแต่ปี DV 2022 แล้วก็เขาก็มาใช้กับ DV 2023 ด้วยนะคะ เขาก็คือเรียกว่าทดลองมา 2 ปีแล้วมันได้ผลตอบรับได้feedback ที่ดีมากนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจนำมาใช้กับ DV 2024 แล้วก็ใน DV 2025 อะไรเป็นต้นไปนะคะ พี่มดเคยแชร์คลิปเกี่ยวกับขั้นตอนการเคลมสิทธิ์ของ Green Card Lottery เอาไว้แล้วในคลิปนี้นะคะ มันเป็นคลิปที่พี่มดแชร์ไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าใครที่ ยังใหม่กับโครงการ Green Card Lottery เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้ คุณจะเข้าใจทั้ง process นะคะ เป็น step นะคะ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยนะคะ คลิปเก่านั้นน่ะ มันก็จะมีการรวมขั้นตอนการส่งเอกสารให้กับทาง KCC เมื่อทุกคนดูแล้วก็ไม่ต้องงงนะคะ ก็แค่ตัดขั้นตอนนั้นออกไปแค่นั้นเองจ้า จากประกาศของกระทรวงการต่างประเทศครั้งนี้นะคะ ในการเคลมสิทธิ์ Green Card Lottery ขั้นแรกคุณจะต้องไปกรอกแบบฟอร์ม DS 260 นะคะ ซึ่งในการกรอกแบบฟอร์ม DS 260 เมื่อคุณ submit ไปเรียบร้อยแล้วทาง KCC เขาก็จะ process ในการ process เพื่อที่จะเรียกว่านัดสัมภาษณ์วีซ่าให้กับคุณเนี่ยนะคะ เขาก็จะ process จาก case number คุณก็ต้องดูว่าเลข case number ของคุณมันเท่าไหร่นะคะ คนที่ได้ case number หลักร้อยหลักพันก็จะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ก่อน แล้วก็ไอ้ DV Lottery ปี 2024 เนี่ยเขาก็จะเริ่มสัมภาษณ์เดือนแรกในวันเดือนตุลาคมปี 2023 นี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่งงแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้เรียกสัมภาษณ์เมื่อไหร่เนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะไปเช็คได้ใน Visa Bulletin Visa Bulletin เนี่ยมันจะออกทุกช่วงกลางเดือนของทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดู Visa Bulletin ไม่เป็นเนี่ย พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ มันเป็นคลิปเก่า แต่ว่ามันเป็นคลิปเก่าที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะดูได้ทุกปีนะคะสำหรับคนที่มือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าดูอย่างไร แล้วก็เว็บ Visa Bulletin เนี่ย คุณสามารถที่จะเช็คได้จากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันจ้าสำหรับเพื่อนพี่น้องที่ Submit DS-260 ไปเรียบร้อยแล้ว และเกิดไปเจอข้อมูลที่ผิดพลาด หรือว่าคุณจะต้องการอัปเดตแก้ไขข้อมูลนั้น คุณไม่สามารถที่ทำได้ด้วยตัวเอง คุณจะต้องส่งอีเมลไปถึง KCC เพื่อที่จะให้เขาปลดล็อก unlock your DS 260 นะคะ พี่มดเคยทำตัวอย่างการขอเขียนอีเมลปลดล็อก DS 260 ไว้ให้แล้ว ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะทุกคน จากประกาศของกระทรวงการต่างประเทศนั้น เขาได้ระบุชัดเจนเลยนะคะว่ามันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้สมัครขอวีซ่าลอตเตอรี่เองที่คุณจะต้องเตรียม supporting documents หรือเอกสารหลักฐานที่เขา เรียกร้องเขา request มานะคะ ให้ครบทุกอย่างถือไปในวันสัมภาษณ์นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกเขาเรียกว่าใบเกิดใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลวุฒิการศึกษา ใบรับรองการทำงาน ใบตำรวจ สารพัดสารพันเขาจะมีลิงก์ list รายชื่อเอกสารหลักฐานที่คุณจะต้องเตรียมไปนะคะ แล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าเตรียมเอกสารหลักฐานไปให้ครบถ้วนในวันที่สัมภาษณ์ เพื่อที่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเอาเอกสารหลักฐานไปครบเนี่ยแล้วคุณเนี่ยเขาเช็คแล้วคุณมีคุณสมบัติถูกต้องตรงตามกฎหมาย Green Card Lottery เนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ได้วีซ่าง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนำเอกสารหลักฐานไปไม่ครบ แล้วบางทีกงสุลเขาก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาอนุมัติวีซ่าให้ณวันนั้นได้ เคสของคุณมันก็อาจจะล่าช้าไป คุณจะต้องส่งเอกสารหลักฐานมาเพิ่มเติมนะจ๊ะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายในเรื่องของการเตรียมตัวเข้ารับการสัมภาษณ์วีซ่าลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ อธิบายไว้อย่างละเอียดมาก รวมไปถึงพี่มดก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับคำถามสัมภาษณ์ Green Card Lottery เอาไว้ด้วยว่าเขาถามอะไรกันบ้างนะคะ ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปนี้นะคะทุกคนเพื่อทุกคนเนี่ยจะได้มีไอเดียแล้วก็เตรียมตัวได้อย่างถูกต้อง เพื่อนพี่น้องผู้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery ปี 2024 และตัวของคุณอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว ขั้นตอนของคุณเนี่ยมันจะเป็นการปรับสถานะในอเมริกานะคะ ที่เขาเรียกว่า adjustment of status ซึ่ง process เนี่ยมันจะแตกต่างกับคนที่อยู่นอกประเทศ คุณไม่ต้องกรอก DS-260 นะคะ คุณจะต้องไปกรอกแบบฟอร์ม I-489 485 ซึ่งขั้นตอนการเคลมสิทธิ์หรือการปรับสถานะ Green Card Lottery ในอเมริกานั้น พี่มดเคยทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะสำหรับคนที่จะปรับสถานะในอเมริกา วีซ่าของคุณต้องไม่หมดอายุนะคะ มันจะต้อง valid อยู่คุณถึงจะทำได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียแล้วนะจ๊ะ ใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ในคอมเมนต์ ว่างๆพี่มดจะมาตอบให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ได้ตามสบาย ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ ขอให้ทุกคนโชคดีได้วีซ่าง่ายๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย